เป็นตัวแลกหลังคาหน้าเทบางนะครับทำมาใส่สำหรับตัว Mitsubishi x p e n d e r Cross พอดีนะครับเฉพาะ x p e n d e r Cross เลยนะครับตัวขาจับเนี่ยเราจะไม่ใช้คานแล้วนะครับแบบนี้ครับลดความสูงลงนะครับสำหรับใครที่ชอบเตี้ยๆนะครับตัวนี้ตอบโจทย์มากๆครับตัวด้านบนยังใส่ตัวแหลจกจักรยานได้อีก2คันนะครับแบบนี้เลย สวัสดีครับผมสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับช่องทาท้ำแหลกครับผมวันนี้นะครับพาทุกท่านมาดูแหลกตัวนี้ครับผมตัวนี้ครับผมเป็นตัวแรลกหลังคาหน้าเทบางนะครับตัวนี้ครับขนาด1 2 0คูณรครับตัวนี้นะครับทำมาใส่สำหรับตัว m i t s u b i s h i Xpander c r o s s พอดีนะครับเฉพาะ Xpander Cross เลยนะครับ ตัวขาจับเนี่ยเราจะไม่ใช้คานแล้วนะครับตัวแหลกหลังคาน,นตัวนี้เราไม่ใช้คานนะเราจะทําความกว้างมาให้มันจะเลยราวออกมาครับแล้วแล้วพอวางคล้อมปุ๊บเราใช้ตัวยูล็อกด้านล่างเลยเป็นแบบนี้ครับด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะครับก็คือทําให้กว้างกว่าตัวราวนิดนึงนะเสร็จแล้วเราก็จะวางคล้อมแล้วใช้ตัวยูล็อกเลยครับแบบนี้ครับลดความสูงลงนะครับสําหรับใครที่ชอบเตี้ยๆนะครับตัวนี้ตอบโจทย์มากๆครับ แถมด้านข้างนะครับเรายังมีตัวติดสําหรับตัวออนนิ่งหรือตัวไฟชีสนะครับติดไว้ทําไว้ให้เลยนะครับซัพพอร์ตสำหรับใครที่ต้องการติดตัวออนนิ่งหรือตัวไฟชีสนะครับสามารถใส่ได้เลยนะครับแบบนี้นะด้านหน้าก็สวยแบบนี้นะครับช่วยตัดลมดีมากนะตัวด้านหน้านะครับยังมีจุดซัพพอร์ตสำหรับใส่ตัวไฟลิงนะครับช่วยลดเสียงนะครับมีที่นี่ที่เดียวนะครับที่ทําไว้นะ ตัวด้านบนยังใส่ตัวแหลกจักรยานได้อีก2องันนะครับแบบนี้เลยรับผมแบบนี้ครับอหลอกแบบนี้เลยและท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้กด like, ไลค์กดแชร์กด u ับสไคร้นะครับช่วยกดเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางร้านด้วยครับ เบอร์โทรศัพท์ทางร้านนะครับ0832386984ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ